ตามหา สี่ ประตูออโต้น้องเอมีรีโวเข้าใหม่นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เลยลูกค้าขารถวิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ รีโว สี่ ประตูออโต้คันนี้ออปชั่นเป็นยังไงบ้างเงินดาวน์เท่าไหร่เดี๋ยวเราตามมาชมคลิปนี้กันเลยจ้า มาเลยจ้าที่อยู่ด้านหน้านะคะเป็น Revo สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ Prerunner นะคะเป็นตัวยกสูงใครที่ตามหารถรุ่นนี้อยู่น้องเอบอกเลยว่าหายากมากนะแต่เรามีมาให้สองคันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะสีดำเดิมโรงงานมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ โคมไฟหน้าไซส์แจ๋วกันเลยทีเดียวไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นค่ะคันนี้นะคะในส่วนของรอบคันบอกเลยว่ารถสวยกิ๊กนะคะคิ้วกันศาสตร์มีให้เบ้ามือจับโครเมียมบันไดด้านข้างมีให้ค่ะ คันนี้นะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลูกค้า ประวัติดีผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะให้เร็วให้ไวเลยค่ะออกได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะจองออนไลน์ หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีบริษัท ไม่สะดวกมาน้องเอให้เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวจ้าเรามีหลายธนาคารนะคะไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีธนชาติเกียรตินาคินไทยพาณิชย์ทิสโก้โอริโค ซี ไอ เอ็ม บี นะคะทหารไทยธนชาติธนาคารเยอะมากเลยนะคะเราจะดูจากเอกสารของผู้เช่าซื้อเป็นเกณฑ์นะคะลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะอายุงานกี่เดือน รายได้เท่าไหร่นะคะในการประเมินยื่นสินเชื่อเราจะดูให้จากรายละเอียดเบื้องต้นของผู้เช่าซื้อในการเลือกแบงค์ที่จะยื่นกู้นะคะลูกค้า ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะของเราขายระดับมืออาชีพนะคะราคากลางยอดจัดเบื้องต้นน้องเอก็รู้หมดเลยนะคะสามารถคุยเบื้องต้นก่อนได้นะคะว่าดาวเท่าไหร่ผ่อนกี่บาทนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าโดยรวมรอบคันนะคะ รถสวยเดิมหาร่องรอยการใช้งานแทบไม่ค่อยเจอเลยนะคะกระจังหน้าโครเมียมตัดดำสวยหรูดูแพงนะคะไฟหน้าก็กินขาดแล้วลูกค้าจ๋านี้เลยค่ะ โคมไฟใสแจ๋วนะคะ รถนะคะคันนี้ผ่านการนะคะตรวจเช็คเบื้องต้นโดยทีมช่างมืออาชีพของเสรีไทยนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะวิ่งยาวๆไปเลย หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ครบ หนึ่งหมื่น ปุ๊บ เอากลับมาถ่ายฟรีได้อีกหนึ่งครั้งค่ะลูกค้า มาเลยจ้าสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูยางกันก่อนนี่ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ลูกค้าจ๋าดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ กระจกนะคะคันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะเป็นตัว E plus นะคะ กระจกฝาครอบโครเมียมนั่นเองนะคะ ฟิล์มเดิมโรงงานรอบคันกันเลยทีเดียวนี่ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ซุ้มล้อสวยกิ๊กหัวน็อตเดิมๆนะคะ ตัว Prerunner รุ่นนี้เป็นรุ่นตัวขายใครๆก็ตามหานะคะ แล้วก็หายากมากๆนะคะ เราก็เพิ่งได้มานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้า สองจุดสี่ อี Prerunner นะคะ สี่ประตูออโต้ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ นี่เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถโทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราเปิดไปดูภายในกันนะคะว่ารถจะเดิมไม่เดิมขนาดไหนนะคะ ดูยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาเลยจ้า เราไล่มาที่ภายในกันเลยนะคะ นี่ให้ดูก่อนนะคะ ขอบประตูนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับค่ะ ลูกค้าจ๋านี่ค่ะ หัวน็อตเดิมนะคะ ขอบใหม่กิ๊กกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีการดูรถเดิมเป็นแบบไหนนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวจะดึงดึงขอบประตูนะคะ ฝั่งคนขับให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือซีลเดิมโรงงานนะคะ เม็ดอาร์ครูกลมเดิมนะคะ ประกบรอยเดิมนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ดูได้เลยประกบชิ้นส่วนโรงงานสองด้านนะคะ เม็ดกลมเรียงแถวสวยแบบนี้เลยลูกค้าจ๋าดึงให้ดูได้นะคะ ใครดูรถไม่เป็นอยากจะพาช่างมาก็ได้นะคะ ลูกค้าพาช่างมาดูได้เลยนะคะ ของเรารับประกันไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ดูด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่นะคะ ตรงด้านหลังนะคะ ฝั่งข้างคนขับนะคะ นี่จ้า อาร์ครูกลมเรียงแถวสวยแบบนี้เลยลูกค้าจ๋านี่ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ไม่ย้อมแมวโดยเด็ดขาดนะคะ รถของเราไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วม คัดรถนะคะ ประจำตำแหน่งรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถวิ่งน้อยใช้งานน้อยที่คัดมาก็คือเดิมๆนะคะ ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ราคานี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กระบะสี่ประตูรู้ๆกันนะคะว่าของเราประหยัดกว่าไม่ต่ำกว่า สี่แสน อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านซ้ายกันต่อเลยจ้า เรียกได้ว่าดึงให้ดูได้ทุกบานเลยลูกค้าจ๋าดึงให้ดูได้ทุกบานกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อความมั่นใจ ลูกค้าที่ดูออนไลน์อยู่ไม่สะดวกมาไม่เป็นไรจ้า โทรหาน้องเอนะคะ เปิดกล้องได้นะคะ วิดีโอคอลได้ซูมให้ดูได้ทุกจุดค่ะนี่นะคะ อันนี้ด้านหลัง ฝั่งซ้ายนะคะ อ่ะกลมสวยแบบนี้เลยสีดำจะดูยากกว่ารุ่นอื่นนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันจะมืดนะคะ ลูกค้าให้ดูสังเกตขอบตามนี้นะคะ ขอบ นี่ส่วนโค้งนะคะสองแผ่นตรงกัน เวลาโรงงานผลิตประกบชิ้นส่วนก็คือสองด้านต้อง โค้งเว้าเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือตรงจุดนะคะ ตรงจุดแน่นอนจ้า มีเพื่อนเป็นช่างพาช่างมาดูได้นะคะ ลูกค้า ดูรถไม่เป็นนะคะ รู้จักช่างพาช่างมาได้เลยค่ะ ของเราสบายใจได้อยู่แล้วนะคะ ไม่เป็นกังวลอยู่แล้วในส่วนของคนที่จะพา ช่างมาดูรถนะคะ นี่ค่ะ หัวน็อตนะคะ ด้านซ้าย จีล็อกเด็กมีให้อ่ะไปต่อ นี่เลยจ้า มาต่อมาต่อค่ะ ดึงให้ดูได้นะคะ ลูกค้า อ่ะ นี่นะคะ ลูกค้าดูได้เลยจ้า ลูกค้าจ๋านี่ค่ะ เม็ดกลมนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยแบบนี้นะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ มั่นใจได้เลย ว่าไม่มีการพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนจ้ะลูกค้าอ่ะ มั่นใจกันไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูขอบประตูกันต่อ หัวน็อตไม่มีรอยขยับค่ะ ไล่มาด้านในกันต่อนะจ๊ะภายในหรูหรามากลูกค้า ได้เบาะหนังนะคะ สภาพสวยๆ ไม่มีรอยขาดรอยเย็บเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ นี่นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ แอร์ manual นะคะ หน้าจอมีให้ช่องแอร์ก็ ด้านหน้า สี่ จุดด้วยกันนะคะ นี่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ฝั่งคนขับ ตรงพวงมาลัยนะคะ ก็มีในส่วนของ นี่เลยค่ะถุงลมให้แล้วก็ปรับเสียงเพิ่มเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋า นี่เลยค่ะ เรียกได้ว่านะคะคันนี้คุ้มสุดคุ้มนะคะ ใครอยากจะจับจองเป็นเจ้าของก็รีบทักน้องเอมาให้ไวนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างจ้า เบาะด้านหลังนะคะ ตอนหลังก็สวยๆ ตึงๆ แบบนี้นะคะ ไม่มีรอยขาดรอยเย็บรอยย่นสภาพสวย นะคะ ราคานี้บอกเลยประหยัดเงินไม่ต่ำกว่า สี่แสน นะคะ ค่างวดก็ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ถ้าลูกค้าประวัติดีนะคะ ผ่อนไม่แพงแน่นอน สนใจก็โทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ลูกค้าจ๋า ถ้ายังไม่หลับรับทุกสายปรึกษาเอกสารยอดจัดยอดผ่อนก่อนได้เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ดูออนไลน์อยู่อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรถคันนี้นะคะ ก็โทรตรงมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ ปรึกษาเงินดาวยอดจัดยอดผ่อนก่อนได้เลยนะคะอ่ะมาดูฝ้าเพดานกันบ้างนะคะฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านไม่มีรอยสักรอยเจิมใดๆทั้งสิ้นลูกค้า สวยแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็นแม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์มีมาให้ครบ ไม่มีตำหนินะคะ ใหม่ๆกันเลยทีเดียวสำหรับเชื้อเพลิงนะคะ ก็เติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด นั่นเองลูกค้า นี่กันชนหลังมีมาให้นะคะ สวยเลยทีเดียวค่ะ ร่องรอยตำหนิหาแทบไม่เจอค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ ไปเลยจ้า เอาให้ดูเลขไมล์นิดนึงค่ะ เมื่อกี้ ก่อนที่จะไปห้องเครื่องให้ดูเลขไมล์สักนิดนึงนะคะ ว่าไมล์เท่าไหร่ กุญแจมีมาให้สองดอกนะคะ ไมล์เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลลูกค้าจ๋าเจ็ดหมื่นนะคะสองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลจ้ะ ไปห้องเครื่องกันต่อเลยจ้าอ่ะ มาเลยค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องรถคันนี้นะคะ มาดูกันว่ารถสวยเดิมขนาดไหน ห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนนะคะ มาที่หัวน็อตสามตัวแรกกันก่อนเลยค่ะลูกค้า ซูมกันให้เห็นจะจะกันไปเลยนะคะ หัวน็อตสามตัวด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยบิดนะคะ ซึ่งถ้ารถคันไหนโดนมาหรือชนมานะคะ แผงด้านหน้าโดนเปลี่ยนสามตัวนี้ต้องขยับก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนนะคะ เราเน้นรถคุณภาพค่ะ ต้องไม่ชนมานะคะ ของเรานะคะ เก็บงานมาทั้งแถบนะคะ เราก็ไม่เอามาขายแล้ว อย่าว่าแต่ชนเลยนะคะ ขายแค่รถที่มีร่องรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะคะอ่ะสามตัวด้านหน้าอีกคันนะคะน็อตสามตัวคานด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยขยับค่ะ รหัสคาน L ยังอยู่จ้าลูกค้าจ๋า นี่ค่ะ รหัสคาน R นะคะ หัวน็อตคานด้านหน้าไม่มีรอยขยับจ้า อันนี้จะเป็นหัวน็อตกระจกด้านหน้าไอไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ น็อตแก้มด้านซ้ายค่ะ นี่เลยค่ะลูกค้าซูมกันให้ดูเห็นเห็นจะจะทุกจุดนะคะ เรียกได้ว่าสวยกิ๊กกันเลยทีเดียวสนงสนิมแทบหาไม่เจอเลยเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วใครได้ไปถือว่าโชคดีมากๆราคานี้คุ้มสุดคุ้มลูกค้าจ๋า ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่ประตูเกียร์ออโต้นะพี่นะหายากด้วยรุ่นนี้เป็นรถตัวขายเลยแบตเตอรี่เช็คให้เรียบร้อยแล้วนี่ที่ช่องปัดน้ำฝนเราก็ ทำการใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแผ่นเพจมาดูแผ่นเพจกันค่ะ นี่ให้ดูแผ่นเพจค่ะลูกค้าหมายเลขเครื่องหมายเลขคัทรี ตรงหมดนะคะปักตรงทุกตำแหน่งหมุดเดิมๆไม่มีรอยงัดรอยแกะนะคะ นี่ค่ะลูกค้าอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องเอโดยตรงได้เลยรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้สองปีนะคะหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน มาที่ด้านหน้ากันบ้างนะคะ น็อตหัวกระโปรงไอ้น็อตฝากระโปรงเออ อันนี้นะคะ ตรงนี้โดนถอดไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเราเปลี่ยนโช้คอันนี้นะคะไม่ได้สำคัญอะไรนะคะ มีแค่โช้คอันนี้เสียเราใส่ให้ใหม่เป็นเป็นของศูนย์นะคะ ลูกค้าสบายใจได้ฝากระโปรงเดิมค่ะลูกค้าฝากระโปรงเดิมนะคะ นี่ค่ะแผ่นกันความร้อนนะคะก็สภาพดีใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ฝากระโปรงใหม่กิ๊กค่ะฝั่งด้านซ้ายนี่เลยค่ะลูกค้า นี่ ฝากระโปรงเปิดปิดง่ายค่ะคันนี้นะคะลูกค้า นี่เลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสี่ประตู Revo สองจุดสี่ E Prerunner คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ โดนใจใครนะคะก็สามารถทักสอบถามเซลล์เอโดยตรงนะคะประวัติเป็นแบบไหนทำงานได้กี่ปีอายุงานเท่าไหร่นะคะก็สามารถปรึกษากันได้นะคะเบื้องต้นนะคะการที่จะซื้อรถอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะลูกค้าทำงานนะคะอายุงานหกเดือนขึ้นนะคะหกเดือนขึ้นถึงจะซื้อรถได้นะคะลูกค้า แล้วก็คนที่มีประวัติหรือไม่มีนะคะต้องต้องใช้เงินดาวน์กี่บาทก็สามารถปรึกษาน้องเอโดยตรงได้เลยนะคะลูกค้าปรึกษาโดยตรงได้เลยนะคะศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เบอร์นี้ขึ้นบ้านเขียวนะคะแอดกันมาได้นะคะโทรตรงได้เลยนะคะปรึกษาเอกสารก่อนเบื้องต้นนะคะ เงื่อนไขในการจัดไฟแนนซ์เราจะดูจากประวัติผู้เช่าซื้อเป็นเกณฑ์นะคะถ้าประวัติเครดิตดีนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะคะ ประวัติเครดิตดีนะคะโปรขับฟรีสามเดือนมีให้ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะคะลูกค้าอยู่ใกล้ๆไม่ต้องเป็นกังวลค่ะน้องเอมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ เตรียมเอกสาร รอสวยๆอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะมีเจ้าหน้าที่นัดไปเซ็นให้ถึงบ้าน อนุมัติแล้วไม่สะดวกมารับรถน้องเอก็มีบริการส่งให้ทั่วประเทศไทยกันเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครสนใจรถนะคะคันนี้ อย่าลืมนะคะยกหูหาน้องเอที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แป ด เก้า สอง ห้า หก นะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้จองเพียง หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ฟรีนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องหลังรับรถอีกหนึ่งครั้งนะคะ ฟรีการ์ดนะคะ Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ ออกรถกับน้องเอไป สี่ ปี ห้า ปีนะคะ อยากจะมาใช้บริการนะคะ ไฟเสีย ลูกปืนล้อดังนี่มาได้เลยค่ะ เรามีศูนย์บริการเป็นของตัวเองค่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะ ตรวจเช็ครถฟรีไม่มีค่าแรงจ้า หัวไฟขาด เราเก็บแต่ค่าหัวไฟไม่คิดค่าเปลี่ยนจ้ะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถมือสองนะคะ นึกถึงเซลล์เอเสรีไทยรถสวยนะคะ โทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะจ๊ะ